อะไรมึง
อะไร กากเลยเฮีย
อะไรมึงอะไรมึงมึงอีโก้อะไรมึงเนี่ย
เออน้อง เฮียมันยาว
มึงเป็นอะไรเนี่ยไอเด็กร้านเกมฮัลโหลเป็นไรเนี่ยไอเด็กร้านเกมมึงเป็นอะไรเนี่ย มึงห้า win กูปะศูนย์ศูนย์ใหม่ปะ
มันยาวเฮีย
เอาปะมึงห้า win กูปะ ไอกระจอกเหรอ
ฟังฟังกูนะฟังกูนะเฮียต่อยแบบนี้มันเปิดกูต่อยอ่ะน้องเชื่อกูเฮียยาว
ไม่ไม่มึงต่อยเดิมพันกูปะล่ะมึงต่อยเดิมพันกูปะล่ะไม่มึงต่อยเดิมพันกูไหมเอางี้มึงต่อยเดิมพันกูไหม
เฮีย ต่อยเท่าไหร่ต่อยเท่าไหร่ต่อยเท่าไหร่
ห้าร้อยมาลงห้องมาห้าร้อยลงห้องที่นี่
มาดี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 
มามามาเช็คเครื่องเนี่ยกูรับแล้ว
กูไม่น้ำลายหรอกกูไม่น้ำลายหรอกเฮียดูดูไบด้วยเฮียน้ำลาย
ไม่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 ไอ้เหี้ยนี่มันเป็นเหี้ยอะไรมันอะมันเลื้อนอะไรของมันอะกูอยากรู้ว่าไอ้สัตว์
มึงเพี้ยนนี่
มึงกระลื้นเหรอไอ้เหี้ยมึงร้อนวิชาไอ้สัตว์ยังมีบทว่างั้นฟังแม่งแรปแล้วกูท้อไอ้สัตว์คุย
โอ้ตายตายแล้วตายแล้วโอ้ยปวดหัว
เหี้ยแรปเหี้ยก็ไม่รู้เรื่องไอ้สัตว์กระจอกมากครับไอ้เหี้ยมึงแต่จะมีบทมันโดนกูตบตกไปส่งมึงกลับไปชนบทให้มึงไปท่องบทไทยคือหน้ามันสกปรกมันตกกระจกและตกใจแล้วของมึงมันยังกระโปรงมันอยู่ในหมวกกันโหลกไงมึงต้องบอกว่าแรปสดเพราะแรปจดก็เหมือนกันคือมึงแรปได้คนตลกกูขอไม่แรปเหมือนมันมึงกระจอกไปเต็มระบบคนตอนมึงแรปมึงสั่งยังไงมึงฟังในไอ้กระโปรงความโหดแล้วต่างกันมีแค่ตัวประกอบมึงอย่ามาเสือกออกซีแม่งบอกว่าหีได้หลอกมาโดนกูหลอกเปิดซิงสันดานบลูอีดอกเราไม่ได้นอนเกาะตีแล้วยังไงให้ดูกระจอกเนี่ยมึงลองมาบอกทีเอ็มวีมันก็ทุเรศใส่เหี้ยมึงลบเถอะพอมึงอยู่เมฆไม่มีสิทธิ์จะได้เกิดแม่งมันหนีจากประเทศมาโดนกูด่าจะหีระเบิดแล้วทำมึงแล้วได้คนทุเรศใส่มึงกลับไปแว้นเถอะคือกูรวมไม่เคยจะผ่อนมึงไม่ต้องถามทำไงเพลงมึงมาปล่อยจะออกกูฟังแล้วทรมานใจให้เลยขอว่ายอมมึงเอาไปช่วยดำใจเรื่องแรปมันควรจะพอกูจะมึงออกวงการไปเย็ดแม่งมาโดนกูสอนมึงเลิกหอนได้ยังเสือกอยากจะลองหอนเลยกูก็เทิบยก
ส่วนกูดิเฮีย
มึงจะอีโก้หาแม่มึงไงสัตว์
ไอ้ปัญญาอ่อน วาย
ควายพ่อ
มันอย่างปิงไงเฮีย
ปิงพ่อมึงดูตัวมึงด้วยไอ้ควายสัตว์ปิงเท่าไหร่เช็คปะ
มึงเช็คปิงป่ะมึงเช็คปิงป่ะ
มาดิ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  มาดิ
ถ้ามึงไม่สั่นเดี๋ยวกูถอดมึงถามหมอพร้อมยังขอหนึ่งกูให้มึงสองกูให้มึงเข้ามาพร้อมกันคือมึงยังไม่สุดมึงควรจะหยุดดีกว่าเสียงมึงก็จะถุนมาเสียงหีตีดักแรปมันยังกระตุกกูฟังหมาดีหวันและลังกูรวมมันก็กระสุนมึงสู้ไม่ได้กูกินขาดไอ้เหี้ยและหน้ามึงเหมือนตั้งดาวมึงอย่ามาบอกว่าไทยแลนด์ฉายาเด็กแว้นตัวเลื้อนทีมชาติที่มันไม่มีใครแซงและแม่มึงตายคาบ้านมาโดนยายหีที่ชายแดนช่วยดูระดับก่อนดีซะบ้างเพราะกูฟังเพลงมึงแล้วกูอายแทนไอ้เหี้ยแล้วมึงฟังกูนะไอ้สัตว์โลเลื้อนโลกังไอ้เหี้ยมึง mix เพลงอย่างกับหมากัดกันไอ้สัตว์ มึง mix เพลงอย่างกับเด็กแย่งกันพูดในเพลงไอ้เหี้ยคุย เหี้ย mix อย่างเลื้อนไอ้สัตว์คุยมึงไป mix ดีๆก่อนนะแล้วค่อยมาด่ากูใหม่นะไอ้สัตว์กะโหลก
ควยขยะไอ้เหี้ยไม่ได้สวนกูไอ้สัตว์
ฝากไว้แค่นี้แหละไอ้โลเลื้อน
ควย ขยะไอ้เหี้ยควยสัตว์จะต่อยเดิมพันกูสภาพมึงสวนกูไม่ได้เลยไอ้เหี้ย ไอ้โง่ไอ้สัตว์ไปฝึกมาก่อนนะมึงไงเหี้ยบายจอนโง่ๆของมึงไงสัตว์จบไปสัตว์กู Jxynight Diff จบปะ
รันจัดพี่รันจัดพี่